โอเคครับ อยู่กับ DLC ทางด้านเซิร์ฟไต้หวันเกรียนแตกอีกแล้วครับ EP ที่2ครับ จะชนะแพ้ไม่รู้ ดูกัน เองแล้วกัน ลูกเต๋าใหม่ผมก็ไม่มีเงินไม่มีเพชรซื้อ อันตรายนะเนี่ย โอ้มีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะครับ แถวบ้านมีเสียงรถด้วย ไม่ไหว วิ ดูของเขาครับ โหดมาก มีคนโหด ผมเซตเดิมครับไม่ต้องถาม อะไรเนี่ย เอาดิเร็วเร็วเร็วไกลไกล <laughs> หมู หมู เชื่อผมหมูแน่นอน ไม่เอาเฉย เนี่ยโอ้ตาผมแล้วมัน10ดีกว่า เสียงลูกเต๋าโคตรน่ารัก <laughs> ไป โอเคครับ11ตามเลย โอ้จะเอา11ได้10โหดมาก เอาเมืองครับมันแหละ แปนไม่มาครับ3โอ้มองไม่ออก ลูกทำไมทำอย่างนี้กับพ่อล่ะลูก ผมสีน่ารักมากเลย มิลานี่ตัวอันตราย ดู skill นาง รู้เหมือนกัน อี คูณ2แล้วนะปัญหาตัวเนี้ย ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ น่าจะมั้งไม่รู้ น่าจะใช่ คูณ2เอาละครับผม คิดก่อนไปไหนดีวะ ไปไหนดี เมือง2นี่เมืองแพง ไม่กล้าเอาเลย รีบจบดีไหมโอ้ ไม่ได้แล้วครับเพื่อน2เรา โอ้ได้อยู่ ตัวของเราสินาย อี <laughs> กันก็ เพื่อน2ครับโอ้ไม่เบิร์นแห้ว โอ้อะไรเนี่ย เล่นหน่อยนะ ได้ ข้าว ชิคเก้น <laughs> มัวได้เฉย มัวนะเนี่ย มัวจริงๆนะ ยา เจ้ายานะ โอเค9ดีกว่า91มันมีที่ไหนเนี่ย อุ้ยโดนเทคแล้วครับ แพงนะ โอเค3 ล้าน น้อย91โอเคครับ แอนมาเถอะขอลูก โอเค มา เขียวอันตรายนะจ๊ะ <laughs> บอกละ ก็ไป โอ้ตัดเมืองดิสีแดง ใช้เลยแล้วนางฟ้า โอ้ยซื้อฟรีด้วย 7K เอาฟรีเลยเหรอ เฮ้ยออฟนี้มันก็มีเหรอ มันโหดไปแล้วนะ ห้าดีกว่า โอ้จะห้า ได้เลย เอานี้ อีไม่รู้จะเอาอะไรครับ คิดไม่ออกว่าจะไปไหน เอาเลย12อันตราย เฮ้ย อ๋อแกจะเอาแรงมาร์ก เทปมิว อย่าเอาแรงมาร์กอย่าเอาแรงมาร์กเรา เดี๋ยว เจอเป็นสอง อุ๊ยเกือบตาย โอเคไปเยี่ยมมาก เป็น12นี่คือกาก มีดูดไหมเนี่ย โอ้มีดูดด้วย4ช่อง ใช้ไปเลยโอเคเยี่ยมมาก ไม่โดนค้างอีกครั้ง โหรอดได้ไง มิลานี่รวยนะ ไม่ใช่เรารวยสุดลืมดู ไม่มีที่ชนะแล้ว แต่ฆ่าอย่างเดียว เสียงก็น่ารักอะตุ๊ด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  เจ็บครับ นางฟ้า ทำไมมีคนโหดๆจังเนี่ย เดี๋ยวดูกัน คนโหดๆครับ ไม่มีนางฟ้า79ล้าน โอเค ไม่บิน ตัดแดงไว้ก่อน แดงนี่อันตราย โอเคปล่อยเขาไปครับ บินอีก บินรัวๆเลย ไม่เสียตังค์เลยเหรอ 27% กองบิน 14% เป็น2เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอเค11โอเค เดี๋ยว เอา กันไว้ เดี๋ยวเอาแรงมาครับ แน่นอน ตรงนี้ เอาตรงไหน ไม่ดูเลยเหรอ มิลาอีก ตายแล้วครับ นั่นไง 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 งานหยาบมาแล้วไง งานหยาบมาถึงแล้ว จะชนะตรงไหนล่ะเนี่ย พอรีบจบเกมดีกว่านะ10เนี่ย10เป็น10เป็น2จบ ถ้าได้ เพราะว่าผมฆ่าเขาก่อนกว่า ไม่น่าปล่อยให้รอด อุ้ย ถอยผิด เอาตรงไหนโอ้ก็มีโอกาสชนะแฮะ เดี๋ยว ดูครับ ไม่ถึง ถึงไปเนี่ย ถึงใช่ ผมว่า10ดีกว่า อุ้ย ผมว่าแพ้คุณ5แล้วล่ะ ที่คุณสบายใจ รีบให้ผมแพ้เถอะครับ เยี่ยมมาก ผมว่าเชิดดีกว่านะ เฮ้ย น่าจะเชิดเขา ลืม เห็นเลย น่าจะไปเห็นก่อนนะ ไปเห็นก่อนละตายครับเมื่อกี้ เบิ้ลไปเลย2ให้12ไม่ใช่11โอเค เก็บไว้นะ เดี๋ยวโดน 6เอาแล้ว พี่ลืมดูตรงนี้ว่ะ เป็น2ด้วยนะ โอ้ครับ ตอนนี้ก็แพ้ เหมือน EP แรกเลย เอาไว้ค้าง ชิปแล้วครับ เด้ง ก็ขอจบ EP ที่2เพียงแค่นี้ครับ บาย